วันนี้ WHITEWOLF KAYAK กลับมาอีกครั้งกับการเอาเรือคายัค 2 ที่นั่งรุ่นยอดนิยมของเรามาทดสอบที่ทะเลคลื่นแรงๆแบบนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันครับ ต้องบอกว่าคลื่นระดับนี้นะครับคือคลื่นที่สามารถเล่นเซิร์ฟได้เลยนะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ สำหรับ 2 ที่นั่งนะครับความยาวอยู่ที่3เมตร78 เซนความกว้าง 84 เซนนะครับกว้างมากๆนะครับถือว่าคนตัวใหญ่นั่งได้สบายเลย น้ำหนักเรือของเขานะครับอยู่ที่ 34 กิโลและการรับน้ำหนักนะครับได้สูงสุดที่ 250 กิโลกรัมครับ สำหรับเรือ 2 ที่นั่งรุ่นนี้นะครับเป็นเรือที่เหมาะมากๆสำหรับโรงแรมรีสอร์ทที่กำลังมองหาเรือคายัคที่ได้ทั้งน้ำนิ่งได้ทั้งทะเลนะครับทั้งทะเลน้ำนิ่งและทะเลคลื่นแรงๆแบบนี้นะครับบอกว่าเป็นเรือคายัคอเนกประสงค์เลยเพราะว่าทาง WHITEWOLF นะครับเราใส่ที่ปักคันเบ็ดใส่ช่องเก็บของใส่หูหิ้วหูจับ มาให้ครบครันแล้วนะครับสามารถซื้อเรือลำเดียวเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยและทาง WHITEWOLF นะครับมีแถมไม้พายให้2ชุดและเสื้อชูชีพให้ถึง2ตัว ซื้อราคาเดียว 16,900 นะครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยและสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจหลายๆลำนะครับก็จะมีราคาพิเศษ สามารถทัก inbox มาหาทางแอดมินที่ LINE @WhiteWolf ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูฟังก์ชันต่างๆของเรือลำนี้กันนะครับว่ามีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างมาเริ่มจากหัวเรือกันเลย มาเริ่มจากหัวเรือกันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นที่จับแบบโมอินนะครับก็คือเป็นการผลิตที่แบบไม่ใช่แบบเชือกนะครับแบบเชือกเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของอายุการใช้งานใช้นานๆไปนะครับเชือกก็จะเปื่อยแล้วก็จะขาดได้แต่ถ้าเราเป็นแบบฝังแบบนี้เราสามารถใช้เชือกร้อยแล้วก็มัดกับโป๊ะมัดกับท่าเรือเนี่ยเชือกก็จะไม่ขาดนะครับตัวเรือก็จะไม่ลอยหายไปไหนนี่ก็เป็นข้อดีของเรือ2ที่นั่งรุ่นนี้นะครับ ขยับส่วนต่อมาตัวนี้เป็นที่วางแก้วนะครับแล้วก็มีที่ปักคันเบ็ดเสริมเราสามารถใครที่ อยากได้ทั้งเรือพายเล่นและเรือตกปลาในเวลาเดียวกันเรือลำนี้ตอบโจทย์มากเลยครับสามารถตกปลาได้นะครับมีที่ปักคันเบ็ดมาให้ถึง4จุดรอบลำเรือถ้าไม่จุใจ ช่องตรงนี้สามารถใส่ที่ปักคันเบ็ดเสริมได้นะครับ และบริเวณที่นั่งด้านหน้านะครับก็จะมีที่วางแก้วขนาดใหญ่สามารถใส่แก้วเก็บความเย็นนะครับ ได้เลยนะครับไซส์ใหญ่ๆสามารถวางได้หรือว่าขวดน้ำขนาดใหญ่ก็สามารถวางได้แล้วก็มีที่เก็บของ นะครับ คลื่นแรงๆแบบนี้เราจะมาทดสอบกันว่า เมื่อเราใส่ของเข้าไปนะครับ ซีลยางต่างๆจะช่วยให้ของที่อยู่ด้านในนะครับ จะไม่เปียกนะครับแต่ว่าทางที่ดีก็คือใส่ถุงกันน้ำไว้อีกชั้นหนึ่งเพื่อความสบายใจของเรานะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับจะเป็นที่ล็อกไม้พายนะครับเราสามารถเอาไม้พายมาวางแล้วก็ล็อก บริเวณด้านหน้าได้นะครับเป็นที่เก็บไม้พาย ส่วนที่เห็นเป็นดีลิงที่อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ติดเบาะเสริมนะครับกรณีที่ลูกค้าเด็กอยากได้ความสะดวกสบายในการนั่งมากขึ้นเราก็สามารถติดเบาะตรงนี้ได้นะครับ และสำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับเราจะมีที่เก็บของเรามาให้ดูกัน อันนี้คือที่เก็บของนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถ กันน้ำได้นะครับก็แนะนำให้ใส่เป็นพวกถุงขนมหรือว่าเป็นอะไรที่สามารถเปียกน้ำได้นะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้เราไปพายเล่นกันมานะครับคลื่นซัดอุตลุดมากเขาบอกว่า เพื่อทดสอบเรือกันก่อนที่เราจะมารีวิวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาคลิปตอนที่เราลงน้ำเนี่ยมาให้ดูกัน และฝาตัวนี้นะครับเราสามารถปรับระดับ ล็อกไม่ให้ของหล่นหายได้นะครับ และด้านข้างนี้จะมีที่จับแบบเชือกนะครับแล้วก็สามารถใส่ไม้พายได้ถึง2คันสำหรับคนนั่งด้านหลังเลยที่เก็บของข้างหน้า1แล้วนะครับตรงนี้อีก1ยังไม่จุใจครับจะมีตรงด้านหลังที่เป็นซีลกันน้ำนะครับที่เราบอกไปเมื่อสักครู่คือฝานี้จะกันน้ำไม่ได้แต่ว่ากันของหล่นได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ต้องการเก็บของที่มีค่าห้ามโดนน้ำก็แนะนำใส่ในช่องนี้ก็จะมีถุงแดงแบบนี้ อยู่ด้านใน แบบนี้นะครับถุงค่อนข้างลึกมากนะครับ ขนาดก็ประมาณ1ฝ่ามือนะครับสามารถใส่ของไปในนี้ได้มือถือนะครับสามารถใส่ได้เพราะว่าเราจะมีเชือกกันหล่นนะครับอยู่ในนี้ด้วย ทำการปิดล็อกนะครับปลดล็อกได้เราไม่สามารถเปิดได้ถ้าเราไม่ได้คลายล็อกนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่WHITEWOLFนะครับเป็นห่วงเรื่องของมีค่าสำหรับคนที่พายเรือของเรานะครับก็เลยต้องมีจุดในการล็อก safety มาให้ใช้งานกัน สำหรับจุดล็อกไม้พายนะครับก็จะมีถึง4จุด ในเรือลำนี้เลยนะครับก็จะเป็นด้านหน้า1นะครับตรงนี้2 3แล้วก็ด้านข้างคนนั่งด้านหลังเป็น4จุดนะครับ คือนอกจากถ้าเราไม่ได้ทำการล็อกไม้พายเราสามารถล็อกกับของหรือว่าจะมัดคู่กับโป๊ะกับท่าเรือนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน และนี่คือกระบอกปักคันเบ็ดนะครับในเรือ2ที่นั่งจะมีที่ปักคันเบ็ดมาให้ถึง4จุดนะครับก็คือด้านหน้า2จุดนะครับแล้วก็ด้านหลังอีก2จุด การปักคันเบ็ดนะครับเราก็จะเสียบเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ สำหรับขนาดรูก็เป็นขนาดมาตรฐานที่เบ็ดตกปลาไซส์มาตรฐานสามารถใส่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องปักคันเบ็ดแบบตันนะครับ คือน้ำจะไม่สามารถถ้าเราเปิดฝาทิ้งไว้น้ำจะไม่สามารถเข้าไปในรูได้นะครับ ก็จะค้างอยู่ที่ในกระบอกนี้ครับแล้วก็ใช้วิธีการเทออกหรือตะแคงเรือเพื่อให้น้ำออกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าลืมปิดฝาแล้วน้ำจะเข้าหรือเปล่านะครับ ข้างหลังนะครับวางได้1จุดนะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้า นะครับ สามารถวางแบบนี้ได้เลย นี่ก็เป็นที่ปักคันเบ็ด ให้กับเรือ2ที่นั่งใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยสำหรับ4จุดตรงนี้ และช่องเก็บของด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะมาพร้อมกับสายบันจี้ที่เราสามารถใส่กระเป๋ากันน้ำประมาณ 20 ลิตรนะครับ ใส่ลงไปในนี้ได้ ก็จะมีสายรัด ตรงนี้เราสามารถคลายแล้วก็ใส่กระเป๋าลงไป แล้วก็กลับมาล็อกเหมือนเดิม และด้านท้ายเรือนะครับ ก็จะมีหูหิ้วเรือ หูจับเรือแบบฝังเหมือนกับทางด้านหน้าเลย เพิ่มความแข็งแรงในการเคลื่อนย้ายให้กับเรือ2ที่นั่งรุ่นนี้ และสำหรับเรือคายัก WHITEWOLF นะครับ ซื้อเรือเราไปแล้วนะครับ เราก็จะมีแถม ไม้พายให้2อันนะครับ แล้วก็เสื้อชูชีพให้2ตัว สามารถซื้อเรือกับเราไปแล้ว พร้อมลงใช้งานในน้ำได้เลย ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังหาเรือคายักเอาไว้ใช้งาน เป็นไงกันบ้างครับกับ รายละเอียดสเปคน่าใช้มากๆเลยนะครับสำหรับเรือ WHITEWOLF 2ที่นั่งรุ่นนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบพายกันในน้ำกันว่า คลื่นแรงๆแบบนี้ ทะเลแบบนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันครับ
เราลงมากันแล้วนะครับกับเรือรุ่น2ที่นั่งนะครับ ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคลื่นแรงมากๆนะครับ ถ้าเรา ดูด้านข้าง ครับ นี่นะครับ ตอนนี้คลื่น สูงมาก ตอนนี้เราเอาเรือแบบ2ที่นั่งนะครับ มาลองทะเล จริงๆเลยนะครับ ในวันที่คลื่นแรงๆแบบนี้ก็ต้องบอกว่าคลิปที่เราทำก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคลิปที่ภายในคลองนะครับน้ำค่อนข้างนิ่ง แต่ หลายๆคนก็อยากจะให้มาลองรีวิวกับทะเลจริงๆนะครับวันนี้ก็เลยทำตามคำขอนะครับ ขนาดด้านข้างนะครับ ที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยคลื่นแรงมากๆนะครับ แต่ว่าบนเรือเนี่ยก็ค่อนข้างมีความนิ่งนะครับ แล้วก็เสถียรมากๆ ถ้ามองไปทางด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าคลื่นเนี่ยลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เข้ามา แต่ว่าตัวเรือเนี่ยก็สามารถรักษา balance ด้วยความที่เรือของ WHITEWOLF นะครับ รุ่นนี้เนี่ย มีความกว้างค่อนข้างมากนะครับ ก็จะช่วยให้ ตัวเรือเนี่ยรักษา balance ได้ดี เห็นไหมครับ ด้านหน้าจะเห็นคลื่นนะครับ เยอะมากๆคลื่นใหญ่มากนะครับ ต้องบอกว่าคลื่นระดับนี้นะครับ คือคลื่นที่สามารถเล่นเซิร์ฟได้เลยนะครับ แต่ว่าเราก็ได้มาลองพายจริง ๆ กับทะเลจริง ๆ แบบนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับเทคนิคนะครับสำหรับใครที่ได้เรือคายักไปแล้วนะครับ เรือคายักรุ่นนี้นะครับเป็นแบบ2ที่นั่งและแนะนำว่าสำหรับคนที่พายเป็นหรือว่า คนที่พายเป็นหน่อยนะครับ แนะนำให้นั่งทางด้านหลัง เพราะว่าจะเป็นคนที่ ควบคุมตัวเรือได้ดีนะครับ แล้วส่วนคนที่ไปกับครอบครัวแล้วเป็นเด็กๆ หรือว่าเป็นแฟนที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็ หรือว่าคนที่พายไม่เป็นก็จะนั่งทางด้านหน้าก็จะเหมาะกว่านะครับสำหรับเทคนิคการพายทาง WHITEWOLF เนี่ยเคยทำคลิปไปให้แล้วนะครับ เราสามารถเอามาฝึกแล้วก็หัดแล้วก็สำหรับบางคนที่อาจจะมีเรือเพิ่งซื้อเรือไปนะครับ ก็สามารถดูจากคลิปนั้นได้ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะมีทักษะเพื่อเอาไป พายเล่นนะครับ เวลาไปโรงแรมรีสอร์ทก็สามารถดูคลิปการพายเนี่ย เพื่อให้เป็นวิชาติดตัวเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเราไปพายจริงจะได้ เจอคลื่นแบบนี้ก็จะได้รู้จักการควบคุม ตัวเรือได้นะครับ เมื่อกี้นะครับน้ำเนี่ยเข้าเรือมาเยอะมากเลยนะครับ เราจะให้ดูกันว่าช่องต่างๆที่อยู่ในตัวเรือเนี่ย มีช่องไหนที่น้ำเข้าบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปช่องนี้จะเป็นช่องที่ไม่มีซีลกันน้ำนะครับ เมื่อกี้เรือตะแคงพลิกไปนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีน้ำเข้ามาในตัวเรือเล็กน้อยนะครับ มันก็เลย ของที่ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์สามารถใส่ในช่องนี้ได้นะครับ แล้วส่วนช่องนี้นะครับเป็นช่องที่มีซีลกันน้ำนะครับ จะลองเปิด ปึ๊บเห็นไหมครับ ถุงแห้งเลยนะครับ ถุงแห้งเลยไม่เปียกเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ในขณะที่เราพายอยู่เนี่ยน้ำก็จะเข้ามาในเรือได้นั้นก็เราปิดไว้ก่อน ครับซีลขอบนี้จะช่วยให้ครับน้ำไม่เข้ามาในซีลกล่องตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าเรือสองที่นั่งรุ่นนี้นะครับเหมาะจริงๆที่จะเอามาลุยทั้งทะเล หรือว่าน้ำนิ่งหรือว่าเขื่อนนะครับเป็นรุ่นที่เหมาะเอาไว้ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบแถมอย่างที่บอกครับมีที่ปักคันเบ็ด อยู่ตรงด้านหลัง ตรงนี้เห็นไหมครับ นักตกปลาสามารถ DIY เป็นเรือตกปลา สามารถติดเครื่องนะครับทำแท่นสแตนเลสไว้ทางด้านหลังติดเครื่องได้อีกต่างหาก ก็ต้องบอกว่าเรือของ WHITEWOLF นะครับเป็นเรือที่มีความอเนกประสงค์มากๆนะครับ นี่ก็เป็นการรีวิวในแบบของทะเลให้เห็นกันว่าการใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่เพจ WHITEWOLF ได้นะครับ เราจะมีแอดมินคอยตอบให้คำแนะนำ ทุกรุ่นทุกแบบนะครับบางคนอาจจะยังเลือกไม่ถูกก็สามารถถามมาถามทางแอดมินได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ